ohowowgood ธนาคารสินค้า OhoAi ผู้ช่วยคุณทุกวัน 24 ชั่วโมง ขออวยพรให้ทุกเทศกาลและทุกวันในชีวิต เติมเต็มหัวใจด้วยความสุข ความยินดี เสียงหัวเราะอันร่าเริง และไมตรีจิต อิ่มเอมใจด้วยความรัก ความอบอุ่นจากบ้าน ครอบครัว ญาติมิตร และเพื่อนๆ ขอให้เป็นเวลาที่สดใส เปล่งประกาย และเจิดจรัส ด้วยแสงนำทางแห่งโอกาส ความหวัง ความฝัน ที่จะสรรสร้างสิ่งดีๆ ให้ชีวิต ขอให้เวทมนต์แห่งความศรัทธา ความเชื่อมั่น ได้บันดาล ปาฏิหาริย์และสิ่งมหัศจรรย์นำความโชคดี มั่งคั่ง ร่ำรวย เงินทอง และสมบัติล้ำค่า ไหลมาเทมา ด้วยดวงจิต มงคล อันยิ่งใหญ่ เท่าที่ใจอยากให้เป็น ขอให้อ้อมกอด แห่งความแข็งแรง อายุยืนยาว และสุขภาพที่ดี ได้โอบกอดคุณ ให้ร่างกายมีผิวพรรณที่สดใส ให้ลมหายใจได้รับอากาศดีๆ ที่แสนสดชื่น ได้ทานอาหารดีๆ ที่อร่อย เลิศรส พร้อมเครื่องดื่มที่ชื่นชอบในทุกมื้อ ได้เดินทางท่องเที่ยวไปในสถานที่และดินแดน สุดพิเศษที่แสนมหัศจรรย์ เราขออวยพรให้เป็นช่วงเวลาและความทรงจำแห่งสันติสุข อันงดงามที่แสนล้ำค่าในทุกเทศกาลและทุกวันของชีวิต ohowowgood ธนาคารสินค้า OhoAi ผู้ช่วยคุณทุกวัน 24 ชั่วโมง